คนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ เราไม่รู้ว่าเราเคยสัญญากับคู่คนไหนในชาติไหนนะคะ ทำให้ส่งผลถึงเราในชาตินี้ ทำให้เราไม่สมหวังในความรัก ทำให้เรามีปัญหาทางด้านชีวิตคู่นะคะ รักใครก็ผิดหวัง ไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรักเลยนะคะ วันนี้แอดมีเคล็ดลับนะคะ ในการทำบุญเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับคู่นะคะ ในอดีตชาติ เพื่อเป็นการถอนสัจจะวาจานะคะ ที่เราอาจจะเคยสัญญากับคนรักของเราไว้ในอดีตชาตินะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำบุญบวชพระใหม่ บวชเณรใหม่นะคะ ทำบุญกองบวช 3 กองนะคะ ให้ทำกองละ 19 บาทก็ได้นะคะ ให้เป็นการโอนร่วมบุญก็ได้ แต่การโอนร่วมบุญให้โอน 3 ครั้ง ครั้งละ 19 บาทนะคะ รวมทั้งหมดเป็น 3 กองนะคะ หลังจากนั้นก็กรวดน้ำนะคะ ข้าพเจ้าขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลนะคะ ขออุทิศบุญที่ข้าพเจ้าสร้างบุญบวชพระใหม่ บุญบวชเณรใหม่ ทั้งหมดนี้ให้กับคู่ในอดีตชาติของข้าพเจ้าที่ถือสัจจะหรืออาฆาตกันมาก็ตาม ที่ไม่ได้เกิดมาครองคู่กับข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าและคู่เหล่านั้นทั้งปวงหมดซึ่งเวรกรรม สิ้นสัจจะ สิ้นวาระต่อกัน ข้าพเจ้าไม่ขอผูกเวรต่อเขาและอย่าให้เขาผูกเวรต่อข้าพเจ้าอีกเลย นับจากนี้ขอให้ดวงทรัพย์ ดวงความรัก ดวงการงาน ดวงโชคลาภ ดวงสุขภาพที่ดีของลูกเปิด ด้วยอำนาจบุญที่ข้าพเจ้าเคยสร้างไว้จากอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติด้วยเถิด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับบทกรวดน้ำของเรานะคะ ฝากพระแม่ธรณี เคล็ดลับนี้นะคะ แอดได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ท่านแนะนำให้ทำ แอดรู้สึกว่าแอดทำแล้วแอดประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งด้านโชคลาภการเงินนะคะ ชีวิตดีขึ้น แล้วก็ความรักก็รู้สึกว่าราบรื่นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าคู่ของเราในอดีตชาติเขาอาจจะจองเวรเรา อาจจะยังไม่มาเกิดนะคะ ก็ทำให้เราประสบปัญหาทุกอย่างในชีวิตนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ